สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พลังศรัทธาในช่วงของเปิดบ้านเปิดชีวิตคนดังครับเราจะมาพูดคุยกับอดีตหนึ่งในสามนางเอกสามใบเถานะครับคุณแอลอำภา ภูษิตครับสวัสดีครับพี่แอลครับ
สวัสดีค่ะน้องหนุ่ม <laughs> ผิวพม่าในตาแขก
อ๋อ ฉายาเลยนะครับ อยู่มาในตาแขก
ไม่เราจริงๆอะผิวดำอาศัยตาโต
อ่า
ย่าเป็นมอนตาสวยหน่อยหนึ่ง
แต่เห็นปัจจุบันเนี่ย ผ่านมากี่ปีกี่ปีการแสดงก็ยังแบบเยอะมาก
<laughs> สาธุค่ะน้อง <laughs> เราต้องมีของดีสิเนาะ
อ่า
<laughs> คุยกับน้องหนุ่มต้องบอกทางนี้ ใช่ค่ะพี่เป็นคนสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็จะอะไรที่ดีก็จะแสวงหา
อืม
แล้วก็เรื่องสวดมนต์ไหว้พระเนี่ย ไม่เคยขาด แต่สิ่งที่เราแสวงหาคือสิ่งที่ทำให้ตัวเองดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเราก็จะต้องแสวงมาแล้วเราก็ต้องปฏิบัติ
ตอนนี้คิวงานเป็นไงบ้างครับ
ก็ค่อยๆช่วยแล้วค่ะเบาลงหน่อยนึงเพื่อจะรอปิดสองเรื่องสามเรื่องสามสี่ประมาณนี้แล้วก็
อืม คิว
รอเข้าใหม่
คิวแข่งกับนางเอกเลย
โอ้ยถึงขนาดนั้นเลย
<laughs> แต่ว่าพี่แอลนี่ก็คือเป็นฟรีแลนซ์ก็คือช่องไหนก็ได้
ช่องไหนก็ได้ค่ะ
อืม
ไปเรื่อยใครจ้างก็รับ ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าบทสมทบเงินล้าน
<laughs> คือบทมหาพี่เอาแต่ละเรื่องเนี่ยไม่เคยปกติเลย
อ่าฮะ อ่า
ถ้าจะเป็นเมียก็ผัวเรียบร้อยเมียด่าเก่งต้องเอาลูกให้อยู่ไม่งั้นก็ต้องตอแหลต้องอะไรอย่างเงี้ยก็คนก็ชอบ
อ่าฮะ อ่า
อย่างเรื่องเรื่องที่ถ่ายเสร็จไปเพิ่งปิดไปก็เป็นเรื่องของช่องวันก็สนุกพระนครสองสี่หนึ่งศูนย์
อืม
แล้วก็ตำผีบอกแข่งตำส้มตำกันแล้วก็นึกว่าเราเป็นคนฆ่าพูดแค่นี้แหละเอาไว้รอดูกันในช่องวันโอ้มันมาก เราต้องบอกเลยว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนให้เราเล่นอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราตัวเราอ่านบทเราจะรู้เลยเราว่าต้องเราต้องเล่นยังไงทำยังไงให้มันอย่างบุพเพเนี่ยเป็นตัวแจ๋นแจ้แต่ก็ต้องมีตลกนิดๆจะต้องไม่ให้คนเกลียด
บุพเพสองนี่เมื่อไหร่ครับ
บุพเพสองพรหมลิขิตเขาชื่อพรหมลิขิต
ผมลิขิตอ่าฮะ
อ่ากลางปีหน้าคง on air ค่ะตอนนี้ก็เร่งๆกันอยู่เราติดโควิดกันมานาน
อืม
ทีละเป็นเดือนเลย
แต่พี่แอลก็ ถ้าเล่นบทร้ายๆนี่นะแบบ
เหมาะ
<laughs>
<laughs> หน้าเหมาะใช่ไหมโอ้ตาพี่
ฮะ ขนาดเป็นแม่บ้านยังเป็นแม่บ้านร้ายๆเลยนะ
อ๋อ แม่บ้านนี่คือตัวเก็บกดมีลูกสาวเป็นตัวรองแต่ในความรู้สึกเราเนี่ย
อ่า อ่า อ่าฮะ
เรารู้เราเห็นทุกอย่างเลยแต่ลูกยังยังไม่ยอมเปิดเผยว่า ว่าลูกเราเป็นใครอะไรยังไงแต่เราเก็บทุกอย่างไว้หมดสุดท้ายนี่ระเบิด
อ่า ครับ
เอาไว้คอยดู
อืม
เร็วๆนี้ค่ะ coming soon ช่องช่องมากสีต้องบอกว่ามัน แล้วก็จะจะออนอยู่เนี่ยก็คือช่อง จี เอ็ม เอ็ม ลงดอกไม้เป็นย่าที่ไม่ค่อยด่าหรอก หลานไม่อยู่ ฉันเห็นแกออกนอกบ้านทุกวันเลยแกก็จะกลับเข้ามาฮะเดี๋ยวก็เสียผู้เสียคนหรอกพอสุดท้ายพอหลานแบบ ผิดพลาดอะไรมา ใส่เลยดอกไม้เงินดอกไม้ทอง
อืม
แต่ด้วยบทด้วยความสนุกแล้วความที่รักแบบอดีตเลยเป็นอย่างนี้
ครับ อืมบทแม่บ้าน
อ่า
อ่าบทคุณหญิง
<laughs> คุณหญิงไม่ค่อยมี
ค่าตัว ค่าตัวต่างกันไหมครับ
ค่าเท่ากันไม่ไม่พี่เอาจะเล่นเป็นตัวอะไรค่าตัวเข้านี้
อ่าอ่า
อ่าเรามีเลทของเราอยู่
อ่าอ่า
จะเป็นคนใช้เป็น อะไรก็ช่างก็เท่านี้ อ่าเป็นเมียสรพงษ์ก็เท่านี้เป็นคนใช้ตากต่ำก็เท่านี้แต่เป็นคนใช้ก็เป็นแม่นางเอกพ่อนางเอกเป็นเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เป็นเป็นเป็นต้องเป็นตัวสำคัญต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อย่างคนใช้คู่กับใหม่สาบซ่อนรัก
เออ
นางก็ร้าย
ร้าย
นายสั่งเราก็ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเลยนะจ่นคนเกลียด
ใช คนเกลียดมากแต่ทำเพราะรักรักนาย
เออ ครับ
ซื่อสัตย์
เออ
<laughs> แต่ซื่อสัตย์ผิดที่กันในเรื่องไปทั้งคู่ติดคุกคนหนึ่งตายคน
ย้อนกลับไป
ค่ะ
พี่เอาเป็นคนกรุงเทพอะครับ
คนกรุงเทพคุณแม่นครชัยศรีคุณพ่อ
ครับ ครับ
ต้องพูดว่าไงนนทบุรีเกาะเกร็ดคุณพ่อ
อืม
ตายหมดแล้ว
แล้วเข้าสู่วงการเป็นนางงามก่อนประกวดประกวดนางงามก่อน
พี่สาวไปเดินแฟชั่นอยู่กับอาจารย์สำราญวิจักขณาสรยา
อืม
ก็ตามไปดูเขาว่าเขาเดินแฟชั่นยังไงอะไรยังไงยังเด็กอยู่เลยเขาบอกโอ้รูปร่างมันดีแฮะน้องไอ้ตัวตาย
ครับ
ไหนมาลองใส่ชุดไทยสิ พอใส่ชุดไทยมีอกมีเอวมีสะโพกตัวมันเล็กอ่ะ แล้วเราก็ใส่ เออมันสวยนะลองดูก็เข้าประกวดของคมศักดิ์อมันยุทธ
อืม
เทพีสงกรานต์สวนสัมพรานดันฟลุกได้ที่หนึ่ง ดูได้ที่หนึ่งโอ้ก็ว่าว้ายไทยรัฐมั้งช่วยเชียร์ช่วยอะไรแล้วอย่างหนึ่งตอนนั้นน่ะสวยก็จะเห็นชัด
ครับ
แต่เราเนี่ยสั้นเอ้ยเตี้ย <laughs> คนที่สองเนี่ยสูงแต่ถามว่าไม่มีอะไรเลยคือรูปร่างเขาหน้าเขาเขาก็สวยอะเพียงแต่ว่าเขาไม่มีเชฟอย่างเรา
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมีรูปให้ดู
อืม
เราก็เป็นตรงนั้นคือมีอกมีเอวมีสะโพกแล้วก็คงจะ ถือว่ามาในตาแขกมากอาศัยยิ้มเก่ง
แล้วไปประกวดที่ญี่ปุ่นด้วย
ไปญี่ปุ่นค่ะไป Miss International
อ่า
อาศัยยิ้มเก่งเขาพูดอะไรมาไม่รู้เรื่องหรอกเพิ่งเพิ่งเรียนจบยิ้มอย่างเดียวก็แล้วเข้าห้องอ่ะนอนกับ อินโดนีเซีย
อ่า
เออพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกมันพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าเทศมันอ่ะเราภาษาอังกฤษยังไม่เท่าไหร่เลยยังไม่จบมเขาเรียกอะไรมสี่มห้าแล้วเพิ่งจะจะจบละ
ครับ อ่า
ห ฉันก็จะไม่ค่อยอยากจะเก่งเลย อ๋อจบแล้วแต่ว่ากำลังกำลังเรียนรามอยู่แต่ว่าโอ้ยฉันไม่รู้เรื่องยังยังแบบคุยกับมันไม่รู้ว่าภาษาบ้านเราเมื่อก่อนนี้มันก็ไทยอะเนาะ
ครับ
แล้วก็ใช้ใบ้บ้างพูดบ้าง
อืม
พอโตขึ้นต่างคนต่างนอนร้องไห้แล้วคิดถึงบ้านอยากกลับบ้าน อยู่ที่นั่นสิบห้าวันสนุกมากถ้าตื่นเช้าขึ้นมานะสนุกได้ไปได้เจอคนไทยพอเจอคนไทยทีก็ร้องไห้
อืม
อยากกลับบ้านแต่ถามว่าได้ทุกอย่างที่ไป ญี่ปุ่น
ครับ
ได้ความรู้รอบตัวทั้งนั้นเลยความที่เราต้องเอาตัวรอดอยู่บนเวทีทำยังไงต้องสวยใช่ทุกอย่างวัตชิวาต้องพูดบทตัวเราชื่ออะไรเอออะไรแล้วก็จะมีล่ามแปลสมัยก่อนนี้คือล่ามบนเวทีเลย
ไหวพริบเนาะ ครับ
เราก็พูดไป หัดภาษาญี่ปุ่นไปหน่อยหนึ่งแล้วก็พูดภาษาไทยล่ามญี่ปุ่นก็แปลเราสวยก็จริงแต่อาศัยตัวเล็ก
อืม
สเปนตอนนั้นไม่มีนะมารอบสิบห้าคนรอบห้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีสี่สิบห้าคนแล้วคัดเอามาเลยห้าคนตัดสินเลย
อืม
แล้วก็หนึ่งนั้นเราก็ถือว่าเราโอเคสุดแล้วไทยรัฐตอนนั้นลงให้เราใหญ่มากชุดงาม หน้าตาก็งั้นมั้ง <laughs> แต่ชุดสวยมาก
แต่ สวยคมเข้ม
ประมาณนั้น
อ่าอ่ะพอกลับมาเข้าสู่วงการบันเทิงยังไงครับตอนนั้นใครชักนำ
คุณนายแดงคุณนายแดงเขาอยากทำ
ครับ
เรื่องแรกของเขาคือรอยลิขิต
อ่าครับ
ต้องเป็นลูกโจรกับลูกในอำเภอเพราะเรื่องราวมันเป็นสองครอบครัว
อืม
โจรเนี่ยในความรู้สึกของคนไทยคือจะต้องดำจะต้องขรุขระ ไม่น่าดู
อืม
ลูกในอำเภอต้องผิวขาวสวยหวานอ่อนนุ่มพิสมัยวิไลศักดิ์เมตตารุ่งรัตน์เป็นเป็นเมียโจร
อืม
โจรนี่ก็เอาตำรวจเล่นก็คือตำรวจจริงๆของผู้การบันเทิง เป็นพ่อเราตอนนั้นเรายังไม่เกิดในเรื่อง แต่นี่สุพรรษาเนี่ยเข้ามาใหม่เลยตอนแรกจะทำฟ้าหลังฝนก่อน แต่ใจเขาเนี่ยจะคิดทำรอยลิขิตแต่บทไม่เสร็จ
อืม
ก็เลยทำฟ้าหลังฝนก่อน พี่เอาก็เกิดแต่จะเล่าทางเกิดก่อนก็คือหาลูกโจรกับลูกในอำเภอ ก็เลยได้เล่น จะเอานวที่จริงเอานวรัตน์ยังไม่ได้เอาสุพรรษานวรัตน์เป็นลูกในอำเภอ ขาวสวยยังไงก็สวยแต่บทจริงๆอยู่ที่สีฟ้า
ครับ
สีฟ้านี่ลูกโจรไปอยู่กับผู้ดีคนรวย คือ เราจะเป็นใครก็ช่างเราอยู่ในหมู่ไหนเราก็จะเป็นเหมือนหงในในเขาเรียกอะไรอะอยู่ในฝูงหง
อืมกาในฟูงหงส์
เราก็จะเป็นกาในฝูงหงเราก็จะเป็นอีกาแหละแต่ก็เป็นฝูงหงคือทำตัวดีอะไรดีหมด แต่ทำไมเราไม่ขาวเหมือนแม่นั่นคือจุดบอดของเราแม่ทำไมหนูไม่ขาวเหมือนคุณแม่คะคุณแม่คะทำไมหนูดำอะไรอย่างเงี้ยคือคือเรายังเด็กในในเรื่องเนี่ยเด็กเราก็จะมีความรู้สึกตรงนี้ตลอดเวลาแต่ไม่มีใครบอกเรา
อืม
แล้วคนที่เล่นเป็นแม่คือเมตตาลุงรัตน์ จะคอยมาแอบดูตลอดเลย สุดท้ายมาสมัครเป็นคนใช้ในบ้านหลังนี้ จะพูดตลอดเลยว่าคุณหนูคะคุณสีฟ้าคุณอยากทานอะไรไหมคะวันนี้ป้าทำนั่นให้ทำนี่ให้ แรกๆก็ชอบพอหลังๆฉันรำคาญอย่ายุ่งกับฉันมากไหมฉันจะไปไหนมาไหนต้องคอยดูฉันคอยตามจริงๆแล้วเขาคือแม่ที่แท้จริงแต่เราไม่รู้
อืม
เราก็เหมือนกับว่าเราไม่รู้เราเก็บตรงนี้มาตลอด ฉันฉันเกลียดเธอยุ่งกับฉันมากไปแล้วคุณแม่ยังไม่ยุ่งกับฉันอย่างนี้เลยเธอต้องมาคอยสอดส่องว่าฉันอยากกินอะไรอะไรมันเป็นอะไรเรื่องซ้ำซากอะถามทุกวันอยากกินนั่นอยากกิน ทุกเวลาต้องเจอหน้ายายบัวแม่บัวต้องมาทุกวัน
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ย เขายอมแล้วว่ายังไงเขาเอาลูกเขากลับไม่ได้
อืม
เพราะเราถูกหล่อเลี้ยงตั้งแต่เกิดอยู่ในบ้านเศรษฐี แต่ไอ้ลูกเศรษฐีไปอยู่กับเขาขายข้าวแกงสุพรรษาจะไม่มีอะไรเลย จะนั่งสงสารอย่างเดียวก็คือทำไปตามฐานะที่แม่เป็นคนเป็นอยู่แต่แม่เนี่ยแอบมาดูลูกตัวเองสุดท้ายแม่ยอมแพ้
อืม
แล้วก็ยอมคืนสุพรรษาให้กับลูกเศรษฐีบอกเนี่ยแหละคือลูกเธอฉันยอมเปลี่ยนลูกตั้งแต่ตอนคลอด แต่ฉันจะไม่เอาลูกฉันคืนแล้วเพราะลูกฉันเนี่ย เขาคงรับไม่ได้
อืม
พอเรารู้ว่าเขาไม่ใช่แม่เราอะ เราก็เสียใจร้องไห้หนีหนีหนีเสร็จแล้ว พี่สมัยวิไลศักดิ์ก็ไปดึงกลับมาว่า ถึงยังไงแม่ก็รักเขาไม่ใช่แม่แต่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กยังไงก็คือแก้วตาดวงใจของเขา
ครับ
แล้วเราเนี่ยมารู้ว่าสุดท้ายที่เราบอกเรารับไม่ได้แต่เราจะไปเมืองนอกแล้วเราหนี สุดท้ายก็คือร้องไห้ ก็ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโอ้ย จะร้องไห้ แม่จ๋าแม่อยู่ไหน
อืม
สีฟ้าอยากจะกราบลาแม่ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเรามีแม่ที่แท้จริงคือคนนี้เราก็อยากจะกราบขออภัย จำรูญหนวดจิมเป็นพ่อของแม่แม่เหน่งเมตตา
อ๋อ
เราเล่นเรื่องนี้เรามีความรู้สึกว่าโอ๊ยน้ำตาทะลักทลายมาแบบ เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะเรามีความรู้สึกว่า ละครเขาเอามาทำไม่เหมือนหนังนะเล่นละครยังไงก็ไม่เหมือนแต่เราบอกเลยเลยว่า เขาต้องใส่อารมณ์เข้าไป
อืม
เราเกิดจากอันนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่บทมันยังไม่เสร็จแต่เรื่องอะเล่ามาถึงขนาดนี้แล้ว ก็ไปทำฟ้าหลังฝนก่อนก็ยังไม่วายอีกเป็นกรรมกรก่อสร้าง
อืม
ผิวพม่าในตาแขกไงก็คือผิวดำตาคม จน
เออ
ต้องเลี้ยงผัวโอ้ยอะไรกันชีวิตซ้ำซ้อนถือถุงใบหนึ่งสีน้ำตาลสมัยก่อนละใส่
ครับ
ใส่ผ้าใหม่ๆไปขายตามคาเฟ่ไปขายให้เปียทิพย์ไปอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงผัวส่งผัวเรียนราม แล้วผัวไปเจอกับนวรัตน์
อืม
ไปแอบดูผัวจะรับปริญญาไปแอบดูผัวกลับบ้านนั่งรถไปกับเศรษฐีลูกเศรษฐีก็น้ำตาไหล จุดเกิดแหละจริงๆแล้วพี่แอลเนี่ยไม่ใช่ ผิวหน้าตาแขกแล้วก็ร้องไห้เก่งไม่ใช่เลยพี่สาร ยืนร้องไห้ป้ายรถเมล์วันนั้นก็ฮัลโหลเฮ้ยวันนี้ถ่ายหน้ารามมาดูกันนะ เพื่อนก็มากันเต็มเลยร้องไห้ร้องไห้เห็นผัวไปกับคนอื่นไอแอลร้องไห้เมื่อก่อนเป็นภาค ไอแอลร้องไห้เองต้องร้องเฮ้ยยิ่งกดดันกูยิ่งไม่ร้องเราก็ยืนอยู่ป้ายรถเมล์ไม่ร้องยังไงก็ไม่ร้องเขาคานเข้าไปเลยพี่สารอัครเสนีสาธุ ก็ถือดินสอแท่งหนึ่งเข้าไปถึงก็ไปตีหลังเท้าเรา เชื่อไหมว่าน้ำตาเนี่ยไหลมาแบบ ใจไม่ได้คิดเลยว่าผัวไปกับชาวบ้าน คิดอย่างเดียวว่าตีกูทำไมอ่ะกูอายเขา นั่นแหละคือจุดที่พี่เกิดว่า ร้องไห้เก่ง เพราะโดนตี ก่อนที่ถึงฉากเนี้ยเหรอเข้าครัวบ้านคุณแดงไปหาหอมมาบี้กันแล้วอะไรก็แล้วเนารัดสอนลืมตาไม่ขึ้นการถ่ายละครถ่ายหนังลืมตาไม่ขึ้นมั่งอะไรมั่งทุกอย่างที่ทำให้ร้องไห้แต่หลังจริงๆแล้วหลังจากวันที่ไปดูผัวริมถนนวันนั้นน่ะร้องไห้ได้ตลอดพอลุกขึ้นยืนปั๊บหัวแตะกับตะเกียงที่รีดผ้าลูกถามแม่ครับพ่อผมอยู่ไหนพอลุกขึ้นยืนหัวแตะน้ำตาไหล
เออ
พอร้องไห้เป็นแล้วในความอายเดี๋ยวกลัวพิสารคลานเข้ามาอดินสอตี นั่นแหละคือจุดที่พี่ร้องไห้เก่งก็คือ เรื่องจริง ที่เราคิดอย่าง
อืม
รอยลิขิต นั่นแม่เราจริงๆแต่เราทำร้ายแม่เราเพราะเราไม่รู้
อืม
พอสุดท้ายเราจะไปเรามองหาที่สนามบินเนี่ย แม่เบตาเนี่ยเขาไปแอบอยู่หลังเสา น้ำตาไหลแต่เราก็มองหาแม่แม่บัวแม่บัวน้ำตาก็ไหลแล้วต้องเข้าเข้าไปในนั้นแหละประตูเครื่องบิน
ครับ
ก็ไม่ได้เจอกันจนกระทั่งตัวเองบินไปเมืองนอก ถ้าทุกเรื่องได้อ่านจริงๆแล้วเนี่ย เป็นคนที่เล่นบทชีวิตคงจะเหมาะมั้ง เป็นคนที่ชอบอ่านและใส่ใส่อารมณ์ <laughs> ร้ายก็ร้ายเลย
แต่ว่า มาถึงสามใบเถา
ค่ะ
ที่ดังระเบิด
ดังระเบิดตอนนั้นนั่นสดหมดทั้งสามคน
ครับ
ผ่านการเล่นหนังมาคนละเรื่องสองเรื่องสุพรรษาก็เรื่องสองเรื่องแล้วก็มารวมกันซึ่งสมัยก่อนไม่สามารถที่จะเอานางเอกหลายๆคนมารวมกันได้
อืม
แต่คุณนายแดงมีเด็กในสังกัดถึงสามคนก็เอามารวมกัน แล้วบุษบาดาวเรืองที่เป็นใหญ่อยู่ในเมื่อก่อนนี้อยู่ที่อากูใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
กับ จี เอ็ม เอ็ม เขาก็เป็นคนทำ วางแผนให้สามใบเถาเกิด ถึงบอกไงว่าถล่มทลายจริงๆทุกคนเนี่ยโฆษณาอับบาคอส เคยเห็นโปสเตอร์ใหญ่ๆริมทางออกสีภาคบ้านเรา จะมีสามใบเถาใส่ในการละยืนบางทีก็เต้น ทุกท่าเนี่ยบุษบาดาวเรืองทั้งนั้นถ้าทำหนังสือขาย เป็นเล่มเล่มหนึ่งประมาณห้าสิบบาทสมัยก่อนถือว่าแพงนะ
อืม
สี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่พี่ยังยี่สิบกว่าๆนะขาย ทุกคนไปจังหวัดไหนซื้อจนหมดไปตามโรงหนังนี่เดินขายเองเลย เขาจะซื้อกันหมดเลยพี่เก็บไว้สิบเล่มใครมาบ้านเอาไปหมดเอาไปคนเล่มสองเล่มหมดเกลี้ยงเลย น่ารักมากเป็นบอกเลยว่า ถ้าได้เล่มนั้นกลับมาดูเราสามคนโทรคุยกันไม่เคยไม่มีเลยสักไม่มีเลยสักคนหนึ่งสามใบเถาอะเล่มเนี้ย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครซื้อไปมั่ง น่ารักเพราะมีทุกท่าใส่กันขาสั้น ใส่ชุดอะไรอะบอกเหอะเลยนั้นมีหมดทุกอย่างทำท่าทำทาง พี่เล็กบุษบาดาวเรืองเป็นคนทำ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าเขาเก่ง
อืมแสดงว่ายุคนั้น ความโด่งดังไปไหนแฟนคลับ
แน่น
ไปรอเยอะ
เยอะมันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้พ่อจีนแม่จีนเยอะ
ฮะฮะ
สมัยนั้นก็มีแต่คนไทยแล้วก็
ครับ
คนเขารักก็จะวิ่งเข้ามากอดเลยฉันไม่รู้ล่ะคนแก่
อ่า
ก็จะวิ่งเข้ามาเลยคือคนก็จะคุมไม่ได้อะเขาก็จะวิ่งเข้ามากอดฉันรักจริงๆกอดกอดกอดร้องเพลงบนเวทีจับจับก็ดึงลงเวทีไปเลยก็มีเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นถังน้ำมัน
ครับ อืม
ต่างจังหวัดใช่ไหมจ๊ะพี่ไปทางอีสานกันบ่อยแต่เป็นถังน้ำมันแล้วก็ตั้งเวที
อืม ครับ
ก็ได้ไปดูเสร็จเขาก็จะจับมือจับมือบางคนเขารักมากเขาก็ดึงลงไปเลยบางทีเอกขมลก็ต้องดึงกลับนวรัตน์ตกถังเลยก็มี <laughs> กระดานมันแบบมันห่างอะ สนุกเมื่อก่อนสนุกแต่ว่าเรียกว่ากลางวันถ่ายหนังเพราะเมื่อก่อนรถไม่ติดเหมือนเดี๋ยวนี้
ครับ
วันละสองเรื่องกลางคืนโชว์ตัว
อืม
สนุก
ตอนนั้นเดินทางยังไงอะพี่เดินทาง
คุณพ่อขับ
สามไปสามคนสามคนสามคนไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
ต่างจังหวัดนี้ก็พี่ลำพูนเป็นคนขับให้พี่ลำพูนนี่คือคนของคุณนายแดง
ก็เหมือนกับเป็นครอบครัวเลยนะสามคนสามคนต้องไปแบบนี้
ใช่ค่ะจะมีคนขับรถของคุณนายแดงเป็นคน take care
นานแค่ไหนครับกับความดังของสามใบเถาช่วงนั้นครับ
ดังมาก
ต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นกี่ปีครับ
เออต้องบอกเลยว่านั่นคือจุดที่สามใบเถาเกิดแล้วเกิดได้ยาวนานทุกคนจนถึงเดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงสามใบเถาแต่เดี๋ยวนี้เด็กใหม่อาจจะไม่รู้จักแต่รุ่นอย่างเราเรารู้จัก
อ่าฮะ ครับ
ต้องพูดว่าดังขนาดทั้งประเทศแหละรู้หมด
อืม
ถ้าสามคนนี้ก็คือสามใบเถาไม่มีคนไหนที่จะไม่รู้จัก
อืม
แต่ว่าบางคนก็จะจำผิดว่าสามคนนี้มีใครบ้าง
ครับ
อำภานวรัตน์รู้สุพรรษาจะเป็นวาสนามั่ง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แสดงว่าเขาก็ใช้ชอบเพราะชอบ
อืม
แต่ต้องบอกว่าดังจริงๆเพราะว่า ปิดทางออกของกรุงเทพทั้งหมดจะติด เอ่อเขาเรียกอะไรอะ
บิลบอร์ด
บิลบอร์ดใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็ทำท่าสามคน แล้วก็สดหมด ทุกคนนี่จะรักหมดเพราะน่ารักมั้งเพราะแต่งตัวเหมือนกันอะไรกัน
ตอนนั้นรายได้เป็นยังไงบ้างครับค่าตัวเรา
ค่าตัวเมื่อก่อนถูกมากสามหมื่นคุณนายแดง จะรับให้สามหมื่นถึงห้าหมื่นบาทตอนหลังนี้พอเริ่มประกบก็เป็นแสน
อืม
ตอนนั้นน้อยถ้าได้เหมือนสมัยนี้เราสบายแต่สมัยนั้นรถไม่ติด เดือนหนึ่งเราสิบเรื่องจบ เดือนหนึ่งเรารับกันวันละสองสองเรื่องใช่ไหมวิ่งถ่ายสิบวันจบ ก็ได้ไปแล้วยี่สิบเรื่อง เดือนหนึ่งเราถ่ายไปกี่เรื่อง บู๊เนี่ยเราไปวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยหลักทำพระเอกเขาตีกันต่อยกันยิงกันแต่เราก็วิ่งไล่อย่างเดียววิ่งตามอย่างเดียว ได้ตังค์แล้ว
อืม
เรารัฐถึงต้องขโมยฟิล์มถ้าไม่ให้ตังค์ เหมือนกันพวกพี่แอลก็เหมือนกันเช็คครั้งสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะได้แต่ไม่เคยผ่าน
อืม
อ่า ก็จะเป็นแบบนี้กันเรื่องละสามหมื่นตอนหลังก็เป็นห้าหมื่นค่าตัวน้อยเมื่อก่อนนี่แต่ถือว่าสามหมื่นสมัยก่อนถือว่าเยอะ ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้เหรอโอ้พ่อจีนแม่จีนมันเด็กรุ่นนี้เนาะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าดังมากๆ
อืมแต่ช่วงที่อ่ะอย่างสามใบเถาเนี่ย เข้าโรงภาพยนตร์เนี่ยต่างจังหวัดเลยเนี่ยพี่ต้องคือบางบางที่เราต้องไปไหมครับไปโชว์ตัวอะไรเงี้ย
ไปค่ะ ไปพี่ไปตั้งแต่เรื่องแรกแล้วฟ้าลองฝน
เหรอ
โชว์ตัวลำไพชุมพลฟ้าลองฝนเอ้ยแล้วก็มาทุกเรื่องที่เล่นของคุณไอแดงต้องไปโชว์ตัวตามโรงหนังที่เขาซื้อหนังคุณแดงเพื่อ ให้รู้ว่า คนซื้อหนังคุณแดงเนี่ยมีนางเอกมาด้วยทุกคนตอนนั้นมาก็จะมาเจอหน้าโรงก่อนเข้าโรงบางทีเราก็จะสัมภาษณ์กันในโรงก็ตอนปิดผ้าม่านก่อนที่จะเปิดหนังให้ดูบางทีเราก็จะรำให้ดูบางทีสามคนขึ้นไปโชว์ตัวขายหนังสือ
อ๋อ
ทุกอย่างทำหมดและสามใบเถาเนี่ยจะออกทีวีบ่อยมากคือรำ พระเฉลิมพระชนมพรรษา
ครับ
ของในหลวงพระราชินีท่านเมื่อก่อนจะเห็นสามคนรำพราหมณ์ พราหมณ์ถวายพระพร
อืม
แทบทุกปีเลยที่รำประมาณหลายปีอยู่ด้วยกันเนี่ยสามคนคุณนายแดงก็ส่ง ครูมาสอน คุณครู
ก็กลายเป็นตำนานไปเลยนะครับ
เหมือนตำนานนะชีวิตเราอยู่กับคุณนายแดงก่อนเป็นนางเอกนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ
เออ
ทุกคนต้องนอนบ้านคุณแดงสองปีเป็นอย่างต่ำพี่ก็ไม่ได้อยู่บ้านเราต้องนอนบ้านคุณแดงประมาณสองปีสุพรรษาก็ได้อยู่กับพี่สองปีนอนอยู่ด้วยกันสุพรรษาจะนอนนานที่สุดนวรัตน์นอนสองปีเสร็จก็กลับบ้านตัวทำมาหากินเอง
อืม ครับ
พี่ก็นอนระหว่างที่พี่นอนได้ปีสุพรรษาก็เกิด มาเล่นด้วยกันก็เล่นนอนด้วยกันไป ก็เช้าก็ต้องเจอคุณแดงว่างก็นั่งรถไปด้วยกันกับคุณนายแดง กลับกลับมาบ้านคุณแดงตอนนั้นไม่ค่อยเจอพ่อเจอแม่จะเจอก็แต่เมื่อเขาอนุญาตให้กลับบ้านคุณแดงอ่ะ
อืม
เอ้ากลับบ้านให้พ่อมารับ อย่างเงี้ยจะไปหนีกันหมดทั้งหมดเลยทั้งสามใบเถา
หลังจากนั้นพี่แอลก็มีครอบครัว
เอ่อจากนั้นมามาทำคิวเอง
อืม
กลับมาทำคิวเองออกจากคุณนายแดงแล้วทำคิวเอง พี่ปู เล่น เอามาเล่นช่องสาม พัชวลัยกับสุดสายป่าน พี่ปูรู้จักใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
อ่า ก็สนิทเป็นคนของช่องสามมาก่อนนี้เราก็จะเล่นของช่องสามเปิดเลิกก่อนเลยเรายังท่องเหมือนนกแก้วนกขุนทองอยู่เลยบทนะ เราบอกอย่าเพิ่งเซ็นเลยพี่ปูเพราะหนูยังไม่เก่งเลยอ่ะหนูต้องถูกฆ่าตายแน่เลย
อืม
หนูว่าหนูสองเรื่องนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเซ็นหนูไปไปฝึกวิทยายุทธก่อนประมาณนั้นนะอืม แล้วชีวิตก็มันก็ไปเรื่อยๆแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ ตอนนั้นก็ ถึงมีแฟนทีหลัง
อื ม
ค่ะ
แต่ครอบครัวก็ไม่สมหวัง
เออช่างมันเถอะมันไม่สมหวังอยู่แล้วดวงเราไม่มีทางนั้น
อืม
ซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกขโมย ต้องบอกแบบนี้เลยซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกขโมย คนเขาขโมยไปเขาก็เอาไปไม่รอด
อืม
เขาขโมยไป เขาถูกไหมเอ่อจะพูดว่าไงอ่ะ ไม่ต้องพูดถึงเขาดีกว่าเนอะเขาก็ สูญเสียไปแล้ว
อืมแต่ได้บทเรียนอะไรบ้างของพี่แอ๊วเอง
ก็เยอะ
บทเรียนกับตัวเอง
บทเรียนที่ได้หรอคะรักตัวเองให้มากๆเรามีพ่อมีแม่เรารักพ่อแม่มากที่สุดอยู่แล้วสิ่งที่พี่รักเราลงมาก็คือ
ครับ อืม
ลูก ลูกเรานี่คือแก้วตาดวงใจ แล้วก็รักตัวเอง ใครดีกับเรา เราก็ต้องตอบแทนบุญคุณเขา เราต้องดีกับเขาด้วยนั่นคือสิ่งที่เราคิดตลอดเวลาแล้วเราก็ ไม่ว่าจะสวดมนต์ไหว้พระอุทิศให้แบ่งกุศลให้พี่จะทำให้เขาตลอด ถึงบอกตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ปัจจุบัน ยังไปเดินห้างไปไหนยังมีคนจำเราได้ยังไงทักทายเรายังไงบ้าง
ก็ทักบางคนเขาก็เดี๋ยวนี้โซเชียลเยอะ
ครับ
เขาถ่าย ถ่ายมาเขาเขาก็ลงบางทีก็เขารู้จักในไอจีเรา
ครับ
เขาก็ส่งมาบอกว่า เจอพี่สองคนเจอพี่เดินกับลูกน้องมั่งเจอพี่ไปเดินห้างซื้อนี่น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราบอกว่า เราไม่ได้เคยปิดใครแต่ตอนนี้ไม่เคยไปเพราะอะไร หน้าที่ลูกหมดละเขาจะสั่งให้
อืม
ที่แมคโครมาส่ง
ครับ
ใช้สั่งอาหารแต่คนยังจำได้อยู่เพราะว่าปัจจุบันเราก็ยังพอมีละคร
อืม
ให้เขาเกลียดหน้า
อะไรที่ทำให้พี่แอ๊วอยู่ในวงการได้ ยาวนานมาสี่สี่สิบกว่าปีเนี่ยครับ
อยู่ที่ยาวนานต้องบอกว่า ไปตรงเวลา แล้วก็ คนที่เล่นด้วยเราก็จะไม่ก้าวก่ายในชีวิตของเขา เราจะไม่เอาเข้ามาว่า นางเอกพระเอกจะเป็นยังไงเราก็ต้องยินดีไปหมด
อืม
อ่า เราก็ไม่มีอะไรจะคุยถึงเขาคุยถึงตัวเองก็คือ ทำตัวให้ดีที่สุดที่อยู่ในกองถ่ายถ่ายเสร็จกลับบ้าน ถามว่าเที่ยวไหมเอาเวลาไปท่องบท บทนี้สำคัญที่สุดแล้วตัวเราเองต้องอ่านบทให้แตก แล้วต้องเล่นให้ได้ในบทของเราเอง นั่นแหละคือการเอาตัวรอดของตัวเราที่เราเล่นละครได้ยาวนาน แล้วก็ไปตรงเวลาบางทีไปก่อนอีก
อืม
นั่นแหละค่ะนั่นนั่นคือวินัยในการอยู่กับคนหลายๆคนหลายๆคนที่อยู่ในกองกองกองหนึ่งตั้งกี่คน แล้วคนที่เล่นละครน่ะ ในเรื่องเรื่องหนึ่งก็เป็นสิบแล้วน้อยสุดก็หกคนแต่มันก็ต้องเข้าตั้งเช้าถึงค่ำ ถ้าบทเราไม่ได้คนเดียวเงี้ยทุกคนก็อยู่กับเราหมดทั้งวัน
ครับ
แต่ถ้าเราได้บทต่างคนต่างได้บทเนี่ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะวันหนึ่งเจ้าของเขาก็ชอบ วันหนึ่งเสร็จตามที่เขากำหนดไว้ทุกคนก็ไม่ต้องมานั่งถึงสี่ทุ่มกลับบ้านนอนกันได้เลย ไอ้ที่เขาค้างกันเนี่ยเจ้าของเขาก็กุ้มใจ
อืม
ใช่ไหมและนั่นคือสิ่งที่พี่คิดอยู่ตลอด
ก็จะได้เห็นพี่แอลอยู่ทุกช่องนะครับ เปิดช่องไหนเจอตลอดนะฮะ <laughs> เอามีอะไรฝากฝากถึงแฟนแฟนคลับของพี่แอลบ้างครับ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณนะคะที่ดูแล้วก็ไอ้ที่เล่นร้ายๆอ่ะอย่าเกลียดมากเล่นเล่นเอาตังค่ะ <laughs> เล่นให้มีความสุขสนานให้เป็นความรู้ให้เป็นคติสอนใจ
ตัวจริงเป็นไงครับ
ตัวจริงก็โอเคน่ารัก <laughs> ไม่ร้าย แล้วก็บอกว่าชีวิตจริงในละครน่ะมันไม่ค่อยได้ผิดกันหรอกนะคะ ไม่ใช่ว่าเราสื่อตัวเราออกมาเพียงแต่ว่าบทบาทตัวจริงของแต่ละคนน่ะดูเป็นตัวตัวอย่าง
ครับ
และเป็นอุทาหรณ์ว่าเมื่อเกิดอย่างนี้ขึ้นเราจะมีวิธีแก้ยังไงละครไม่ได้ทำมาให้สนุกอย่างเดียว มีให้คิดด้วยว่าบางครั้งเนี่ย เราจะมีลูกเราก็อย่าไปกดดัน เรามีคนข้างกายหรือคนข้างเคียงเราก็อย่าไปกดดันอะไรเขามากเราต้องอยู่เราอยู่ได้เขาต้องอยู่ได้ ถ้าเราอยู่ได้คนเดียวปล่อยคนอื่นตกทะเลเนี่ยเราอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว นั่นคือสิ่งที่เราต้องคิด
และนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดของพี่แอลอำภา ภูษิตครับ ขอบคุณครับพี่แอลครับ
ขอบคุณค่ะน้องหนุ่ม
เอาวันนี้ทางรายการนะครับพลังศรัทธาเรื่องของเปิดบ้านเปิดชีวิตคนดังนะครับ วันนี้ผมพี่แอลแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
ครับครับ
โอเคหรือเปล่า